บาท และได้มอบให้กับทางไวยาวัจกรเรียบร้อยแล้ว สิ่งใดที่สมควรแก่สมณบริโภค ขอให้พระคุณเจ้าได้เรียกใช้จากไวยาวัจกรด้วยเทอญ สาธุ
มาอีกแล้วนี่ เณร
เนียน เออ พี่ไหมพี่ไหม
เห็นโดนเลย
พี่ไหม
อุ้ย
แต่พวกอยู่ไสพวกอยู่ไสซีนาซีนาพวก
น่ากลัว
บายบายกล่องปั๊บบายบายพี่ไหม <laughs> พี่ไหม บายบายจุ๊บจุ๊บได้จุ๊บจุ๊บได้ เนียน กินอย่างเดียว
เรื่องน้ำได้เลยครับ
เนียน
เรื่องอะไรครับ
ทางนี้ ทางนี้
นั่น
ทางนี้
เอาเรื่องน้ำเดี๋ยวเด้อ
น้องเอออาย เอ้า อาจารย์แก้มแก้มแก้ม เออ ไม่ยังบาดไม่ยังบาด เอ้ยเห็นใหญ่ เห็นใหญ่ผมอย่างนี้ เอ้าอัญญาดูน้องนี่น่ะ
เห็นไหมน่ะ
อัญญาดูน้อง
น่า เอาไหม
เหมือนกันจังเลย
มันคือกันแต่
ตียังไงยังเป็นเบบีอยู่
เอานั่นแม่พูดนั่นแห่งคือคักนั่นนั่นนะพูดหน่อยๆแห่งคือคัก
ผมถ้ามีเนี่ยยาวมากเลยที่คงขี่ว่าแหละเดี๋ยวเลย
ยืนไม่มีเลย
บาท และได้มอบให้กับทางไวยาวัจกรเรียบร้อยแล้ว สิ่งใดที่สมควรแก่สมณบริโภค ขอให้พระคุณเจ้าได้เรียกใช้จากไวยาวัจกรด้วยเทอญ สาธุ